สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำระบบครับเป็นระบบจองรถออนไลน์นะครับเอาไปใช้ในหน่วยงานบริษัทสำนักงานนะครับ โดยที่ระบบเนี้ครับก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านอีเมลครับ ว่ามีการมาจองรถนะแล้วก็รถที่เราจองไปเนี่ยอนุมัติหรือไม่อนุมัตินะครับ พูดง่ายๆก็คือสามารถแจ้งเตือนผ่านอีเมลได้นะครับ สำหรับคนที่ต้องการซื้อระบบนะครับ อยากจะเขียนเว็บเขียนโปรแกรมอยากจะเรียนนะครับ หรือว่าอยากจะ จ้างเขียนโปรแกรมอื่นๆนะครับ ก็สามารถแอด Line แอด ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ระบบนี้ครับก็จะเป็นระบบจองรถออนไลน์ครับ สามารถแจ้งเตือนผ่านอีเมลได้ครับ แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมีปฎิทินด้วยนะครับอ่ะเรามาดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่า อย่างแรกเลยเข้าแอดมินมาก่อนนะครับใส่ username password แอดมินเข้าไป พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็น รถนะครับ เป็นหน้าแรกนะรถเข้ามา อันนี้เป็นแอดมินนะ อ่า อันนี้เป็นเมนูของ user แหละ นี่เข้ามาจองรถได้ อันนี้เป็นเมนูของ user นะอ่ามาดูเมนูของแอดมินดีกว่า มีจัดการรถเห็นไหมครับ สามารถเพิ่มรถใหม่ได้ นะครับเพิ่มรถใหม่ได้นะครับ ก็จะมีรหัสรถชื่อรถทะเบียนรถประเภทรถนะครับ อ่าแล้วก็กี่ที่นั่งสีพร้อมใช้งานไหมหรือว่า ซ่อมบำรุงอยู่แล้วก็เพิ่มรูปรถลงไปนะครับ อันนี้คือจัดการการจองนะครับว่ามี ใครมาจองบ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาจองกัน ตรงนี้จะเป็นผู้ใช้งานนะครับ ก็ add user ไป สุดท้ายเนี่ย ตรงนี้ครับจะเป็นรายงานครับ อ่าเป็นรายงาน วันนี้ไม่มีเห็นไหมครับ วันนี้ไม่มีแล้วก็ export เป็น Excel ได้ แล้วก็จะมีตั้งค่าระบบครับ สามารถ ตั้งค่านะครับรับส่งผ่านอีเมลได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเพิ่มผู้ใช้ใหม่นะผมจะกรอกผู้ใช้ใหม่เข้าไปโอเคกรอกผู้ใช้ใหม่แล้วครับแล้วกดบันทึก ต่อมาเดี๋ยวเราไปที่ user นะครับ เพื่อจองรถ แล้วก็มาที่ หน้าล็อกอินครับ มาล็อกอินของ user ทั่วไปเห็นไหมครับ เมนูของ user ก็จะเหลือเท่านี้ครับ ตรงนี้ก็จะมีปฏิทินครับ นี่ครับ เห็นไหม ก็จะมีปฏิทินขึ้นมาว่า อ๋อ นี่มีจองนะครับ แล้วก็มีเลือก เดือนได้นะครับ เลือกเดือนได้ แล้วก็เลือกรถได้นะครับ มีตัวกรองอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมาไปที่จองรถครับ หรือว่าจะ จองจากหน้าแรกก็ได้ครับ เลือกรถเลย สมมติว่าเลือกคันนี้แล้วกัน คันแรกเลย แล้วก็ใส่ข้อมูลลงไปครับ นี่ก็กรอกข้อมูลลงไปครับ อันนี้สมมติว่า ไปตั้งแต่วันที่แปด แปดโมงนะครับ กับวันที่เก้า ห้าโมงเย็นนะครับ แล้วก็ใส่จุดหมายปลายทางแล้วจุดประสงค์การใช้รถนะครับ แล้วก็ผู้โดยสาร เสร็จแล้วก็กดยืนยันการจองครับ เห็นไหมว่า ว่าอ่าสถานะเนี่ยก็คือรออนุมัตินะครับ แล้วการเรา อ่าส่งจองไปแล้วเนี่ย จะถูกส่งไปหาอีเมลนะครับของแอดมินนะครับ อีเมลของแอดมินครับก็จะได้ข้อมูลเข้ามาครับว่า มีจองเข้ามาครับ มีแบบนี้ คราวนี้แอดมินก็ ไปที่ user ของแอดมินนะครับ แอดมินก็มาดูจัดการการจองครับ เห็นไหมก็จะมีข้อมูลมาว่ารออนุมัติ หรือจะคลิกจากข้างบนก็ได้ครับนี่คลิกจากข้างบนนี้ก็ได้ จะเจอว่ารออนุมัติ เราก็ทำการอนุมัติอ่ะสมมติอนุมัตินะครับ ก็กดตกลง สถานะก็จะขึ้นว่าอนุมัติแล้วนะครับ นี่แบบนี้ คราวนี้ไปดูที่อีเมลนะครับ อีเมลของคนจอง อันนี้อีเมลของคนจองนะครับ ก็จะเห็นแล้วว่า มีอีเมลแรกครับ อันนี้อีเมลสำหรับอ่า เราขอจองไปครับ อันที่สองครับ อีเมลในการอนุมัติ เห็นไหมก็จะขึ้นมาแล้วว่าการจองของรถของคุณอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะไปเห็นรายงานนะครับ อ่าเห็นไหมครับเป็นกราฟแล้วก็มีข้อมูลการจองอยู่ด้านล่างครับ แล้วก็ export มาเป็น Excel ได้ แล้วก็กด ก็ export Excel ออกมาได้ครับ เปิดดูสักหน่อยหนึ่ง ข้อมูลก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวระบบนะครับ ถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อ อยากจะเขียนโค้ดเขียนโปรแกรมอยากจะเรียนนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ใต้คลิปมาได้เลยครับ